ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ของอาจารย์แม่ในวันที่ 12 เมษายน ซึ่งเป็นช่วงใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะคะ เป็นวันปีใหม่ไทยนะคะ ประเพณีไทยนะคะทุกคนบอกเลยนะคะ วันนี้ในเที่ยงนะคะ เที่ยงวันนะคะ บอกเลยว่าพลังงานเนี่ยคู่มาเต็มๆ พลังงานเนื้อคู่มาเต็มๆเลยนะคะ 2 ใบ เป็นทั้งคู่รักนะคะ ที่เป็นเสมือนเพื่อนนะคะ เป็นกัลยาณมิตรนะคะ เป็นคู่รักต่างวัยที่แบบน่าอิจฉานะคะ มาพร้อมกับนะคะ คู่บุญนะคะ คู่อุปถัมภ์สายเปย์นะคะ บอกเลยว่า 12 เมษายนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่สงกรานต์นะคะ ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้ และขอต้อนรับทุกคนที่มี energy นะ ที่ตรงกันกับคลิปของอาจารย์แม่ฮันนี่ในวันนี้นะคะ 12 เมษายนบอกเลย ขอถ่ายทอดพลังงาน ความเป็นเนื้อคู่ ความเป็นคู่เนื้อคู่สายเปย์ที่จะเข้ามาอุปถัมภ์คุณ แถมคนคนนี้นะคะ ยังสามารถเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งแฟน เป็นได้ทั้งพี่น้อง เป็นได้ทั้งพ่อแม่ คือเขาจะเป็นทุกๆอย่างให้กับคุณเลยทีเดียว นะคะ เพราะมันเป็นพลังงานเนื้อคู่ที่ดีมากๆเลยอะ และเป็นรักต่างวัย ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างถิ่น ต่างแดน หรือมีความแตกต่างกันนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ไลฟ์สไตล์ หรือนะคะ มีความแตกต่างในเรื่องของการ ใช้ชีวิตนะคะ ด้วยสถานะที่อาจจะรวยกว่า หรืออาจจะไม่ได้รวย หรืออาจจะจน และอาจจะเจอคนรวยอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะ เป็นพลังงานขององค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อวยพร อวยชัยนะคะ ให้คุณได้เจอกับเนื้อคู่คนนี้ เพราะว่ามันถึงเวลาของคุณ ที่จะเจอคู่แท้รักแท้เข้ามาเป็นคนที่เข้ามาเป็นผู้อุปถัมภ์คุณ ดูแลคุณเป็นอย่างดี มีความรักให้คุณนะคะ มีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้คุณนะคะ พร้อมทำทุกอย่างเพื่อคุณเพียงคนเดียว นี่ และเป็นเนื้อคู่ที่ บอกเลยนะ มีแต่ความสำเร็จเท่านั้นอะ <laughs> คุณกับเขาจะสมหวังนะ มันไม่มีไพ่ใบไหนที่เสียเลยอะทุกคน แต่ว่ากระบวนการก่อนที่คุณจะสมหวังสำเร็จเนี่ย ไพ่นะคะ มันเด่นชัดมากว่า คุณต้องปรับนะคะ mindset อะไรบางอย่าง นะคะ ให้เข้ากันกับเขา หรือคุณจะต้องช่วยกัน ปรับทัศนคติอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันแมทช์กัน เพื่อให้มันจูนกัน เพื่อให้มันเป็นไปตามพลังงานของหน้าไพ่คือ เป็นได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อคุณ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ ยอมทำ ยอมสละ ยอมเปลี่ยนแปลงได้เพื่อคุณ คุณเองก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นสำคัญมาก นะคะ สปิริตภายในของคุณทั้งสองจะต้องแมทช์กัน จะต้องจูนและต้องปรับ เข้าหากันให้ได้ก่อน มันถึงจะสำเร็จสมหวังนะคะทุกคนนะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันไม่ใช่หมายถึงการแอบมองอย่างเดียว หรือว่าสอดส่องอย่างเดียว แต่มันหมายถึง การคอยดูความเคลื่อนไหวดูพฤติกรรม ของคู่รักของคุณว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ เขามีอุปนิสัยอย่างไร เราเรียนรู้เขาค่ะ ถ้าคุณเรียนรู้เขานะคะ แล้วสามารถนะคะ เคลียร์พลังงานในจิตวิญญาณของคุณได้ ปรับสมดุลนะคะ ในจิตวิญญาณของคุณได้ หรือคุณเข้าไป ปรับจิตวิญญาณของเขาได้ โอ้โห มันคือคู่ที่สุดยอดมาก มันจะอยู่กันไปด้วยจนวันตายอะ ตายกันจากกันไปข้างนึงเลยอะนะคะ มันจะเป็นคู่รักที่มันจะยืนยง นะคะ มันเป็นคู่รักที่จะรักกันแบบยั่งยืน จนลมหายใจวันสุดท้ายกันไปเลยทีเดียวนะคะทุกคนนะ อาจารย์แม่ไม่ได้พูดโอเวอร์นะคะ แต่พูดตามพลังงานไพ่ทั้งหมดที่มันขึ้นมา ซึ่งพลังงานไพ่นะคะ ทั้งหมดที่เปิดมา9ใบเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนมากๆ มันจึงทำให้อาจารย์แม่ต้อง ทำนายนะคะ พลังงานออกมาแบบนี้นั่นเอง คุณทั้งสองคนนะคะ มีความแตกต่างกันจริงๆ ความแตกต่างในเรื่องของวัย ในเรื่องของ ศาสนานะคะ วัฒนธรรม ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างถิ่น ต่างแดน ถ้าคุณนะคะ ปรับจูนเข้าหากันได้นะคะ แล้วคอยสังเกตเรียนรู้นิสัยใจคอกัน แล้วคุณสามารถเข้าไปปรับจิตวิญญาณภายในเขาได้บอกเลย มันมีแต่ความสมหวังความสำเร็จค่ะในความรักครั้งนี้ เอาละนะคะทุกคน วันนี้อาจารย์แม่นะคะ ขอมอบพลังงานดีๆนี้ให้กับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พลังงานในคลิปของคนที่เข้ามาชมในวันนี้ แหม ดูสิแม่น้ำอะนะคะ แม่น้ำนะคะ แล้วก็ อ่างน้ำนะคะ อาจจะเป็นฮอตสปาอะไรก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมมันก็บอกอยู่แล้วล่ะมีนกรกฎพิจิกนะคะ นะคะแล้วก็ความมั่นคงนะคะ ดีธาตุดินนะคะมังกรกันพฤษภนะคะทุกคนนะ คุณคือดาวในดวงใจของเขา เขาคือดาวในดวงใจของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอรักแท้ในอีกไม่ช้านานอย่างแน่นอน ใครที่กำลังคบกำลังคุยให้คุณสังเกตดูนะคะว่ามี ความแตกต่างอย่างที่อาจารย์แม่ทำนายไปตามหน้าไพ่หรือเปล่านะคะ คนคนนี้นะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก ถ้าคุณเจอแล้วนะคะพยายามรักษาไว้ให้ดีแล้วเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปซะ รับรองว่าคุณนะคะคือรักในอนาคตที่ จะถูกคนอิจฉานะใครๆต่างอิจฉาคุณอย่างแน่นอน แล้วคุณจะมีความสุข และคุณจะครองคู่กันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะทุกคนนะอาจารย์แม่ดีใจด้วยนะคะทุกคน เอาละ 13-15 สงกรานต์ไทย ปีใหม่ไทย อาจารย์แม่แอดมินนะคะ หยุด 3 วันนะทุกคนเนาะ พักผ่อนเนาะ นะคะทุกคน พักผ่อนไปทำบุญนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะทุกคนเนาะ เอาละแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในวันที่ 16 เมษายนเป็นต้นไปนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ